การบริหารจัดการขยะเศษอาหารในเขตเทศบาลและอบต.ทำไมต้องแยกขยะเศษอาหาร ขยะเศษอาหารซึ่งมีสูงถึง 46% ของขยะทั้งหมด ถ้าเราสามารถแยกออกมาได้ ขยะอีก 42% ก็สามารถรีไซเคิลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถังแยกขยะเศษอาหารจากครัวเรือน ถูกออกแบบขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อคัดแยกขยะเศษอาหารจากครัวเรือน ซึ่งมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ 1 คือถังขนาด 20 ลิตร ซึ่งมีฝาปิดมิดชิดเพื่อป้องกันแมลง 2 คือตะกร้าจะทำหน้าที่ในการรองรับเศษอาหารในถัง 3 คือหัวเชื้อหมักเศษอาหาร จะทำหน้าที่ในการหมักเศษอาหารในถัง แล้วหลังจากที่ปุ๋ยหมักเศษอาหารกลายเป็นปุ๋ยแล้ว สามารถนำกลับมาเป็นหัวเชื้อต่อได้ ต่อไป 4 คือชั้นรอง ซึ่งจะทำหน้าที่ในการแยกกากอาหารกับน้ำออกจากกันในถัง ต่อไปคือ 5 คือก๊อกจะทำหน้าที่ในการระบายน้ำเศษอาหารออกจากถังเมื่อมีน้ำมากเกินไป 6 คือเกลียวในจะทำหน้าที่ในการล็อกก๊อกเพื่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้น การกำหนดวันเก็บขยะเศษอาหาร จะใช้เวลา 3-7 วัน ไม่เกินนี้ เมื่อถึงกำหนด ครัวเรือนจะนำขยะเศษอาหารที่เก็บสะสมไว้ไม่เกิน 3-7 วัน ออกมาวางไว้หน้าบ้าน เพื่อรอเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะเศษอาหารตามที่กำหนดไว้ การเก็บขยะเศษอาหารนะครับ ก็จะใช้รถซาเล้งนะครับ ซึ่งจะสะดวกในการเข้าไปปฏิบัติงาน การเข้าตอกซอกซอยก็จะง่ายนะครับ เราก็จะมีถังติดรถขึ้นไปด้วยนะครับ เพื่อใส่เศษอาหารนะครับ ก็การเก็บเศษอาหารก็จะยกตะกร้าที่อยู่ในถังนะครับ ยกตะกร้าที่อยู่ในถัง แล้วก็เทเศษอาหารลงในถังที่เราเตรียมมานะครับ ถังในรถซาเล้งนะครับ แบบนี้นะครับ ยกแล้วก็เทเลยนะครับ แล้วก็คืนตะกร้าให้กับครัวเรือนนะครับ ตะกร้าที่เราเทเสร็จแล้วก็คืนให้กับครัวเรือน ส่วนน้ำที่อยู่ในถังนะครับ น้ำที่อยู่ในถังก็ให้ครัวเรือนไปกำจัดเองนะครับ อาจจะไปเทลงในบ่อเกิดส้วมหรือท่อระบายน้ำก็ได้ เพราะว่ามีจุลินทรีย์อยู่นะครับ ส่วนเศษอาหารที่เราเก็บได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นเศษอาหารทุกประเภท ทุกอย่างนะครับที่ครัวเรือนได้เก็บมานะครับ สะสมมา ก็จะประมาณนี้นะครับ เศษอาหารเหล่านี้เราเตรียมที่จะทำปุ๋ยหมักนะครับ สะสมมาเพื่อที่จะนำมาทำปุ๋ยหมัก ขั้นตอนในการทำปุ๋ยหมักเศษอาหารนะครับ ก็จะใช้เศษอาหาร1ส่วน ผสมกับวัสดุแห้ง2ส่วนนะครับ วัสดุแห้งก็จะเป็นพวกแกลบดิบนะครับ หรือว่า พวกใบไม้แห้งนะครับ ซึ่งบดแล้วนะครับ หรือว่าพวกใบไผ่นะครับ หรือแม้กระทั่งปุ๋ยหมักเศษอาหารที่แห้งแล้วนะครับ ก็สามารถมาเป็นวัสดุแห้งได้นะครับ หลังจากได้ส่วนผสมแล้วก็ผสมด้วยเครื่องผสมนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีก็ผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เมื่อผสมได้ที่แล้วเราก็ บรรจุลงในกระสอบนะครับ กระสอบนี้ต้องเป็นกระสอบที่ ระบายอากาศได้นะครับ เพราะว่ากระบวนการหมักจะเกิดความร้อนนะครับ ความชื้นจะถูกระบายออกมานะครับ เมื่อบรรจุกระสอบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการหมักนะครับ ในโรงหมักปุ๋ยนะครับ ใช้เวลาหมักเพียง 7 วันนะครับ ลักษณะของโรงหมักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีประตูเรียบร้อยนะครับ มีการป้องกันแมลงนะครับ ด้านในก็จะเป็นชั้นวางนะครับ ซึ่ง ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เพื่อป้องกันแมลงนะครับ ข้างบนก็จะสามารถระบายอากาศได้นะครับ เป็นผ้าสแลนนะครับ ขั้นตอนในการหมักก็คือจะวางกระสอบ เศษอาหารที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ไปตามชั้นวางนะครับ ตามภาพที่เราเห็นนะครับ ก็วางไปเรื่อยๆเขียนวันที่ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้น 7 วันปุ๋ยหมักเศษอาหารก็จะแห้งนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ หลังจากหมักได้ 7 วันนะครับ จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็จะมีลาเส้นใหญ่สีขาวขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ถือว่าปุ๋ย มีคุณภาพดีนะครับ ตัวนี้เป็นการหมักอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นการหมักใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็เอากระสอบป่านคลุมไว้นะครับ หมักด้วยวิธีการนี้ก็ได้นะครับ เราไปใช้ประโยชน์ยังไงปุ๋ยหมักนะครับ ก็เอามาใช้ในเรื่องของปลูกพืชการเกษตรนะครับ ผมนำมาทดลอง ทำนา ด้วยวิธีเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมไม่ใส่ปุ๋ยเคมีมา เป็นปีที่3แล้วนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็ผลผลิตได้ประมาณ800กิโลกรัมต่อไร่นะครับ มาคำนวณดูแล้ว ข้าวก็งาม ตอนนี้หลายๆท่านนะครับ ซื้อไปทำพันธุ์กัน เยอะพอสมควรนะครับ นี่ให้ดู การเก็บเกี่ยวนะครับ ใช้เครื่องตัดนะครับ ใช้เครื่องตัดแล้วก็ตากแดดไว้นะครับ2วันนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บแล้วก็นวด ข้าวผลผลิตดีมากนะครับ ใช้ปุ๋ยหมักเศษอาหารครับ ครับสำหรับหน่วยงานท้องถิ่นที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.นะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ข้างล่างนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจได้หลายท่านนะครับ สวัสดีครับ
เราเมียเราน่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยก็นึกว่ารถใหญ่หัว โอ้ยรถฟู
เสียงดังแฮมเนาะ
กับรถใหญ่ๆกันนี่เสียงอย่างนี้นี่
จะว่าจะมาเอาเราน่ะมันจะไปเอาเศษอาหารน่ะ
ว้าย
<laughs>
บ้านนี้ผมปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ปลอดเหล้า
ครับผมทดลองหม้อนะหอพี่นะ
ครับแต่มาเอาทุกวันพุธ
เอาน้ำนั่นพูดไปทองใส่ต้นไม้ยังตายหมดมันไม่ได้ผสมน้ำว้า
เข้มกันเนาะ
เข้มมันกะ
ขอบคุณค่ะ
มานี่ขอบคุณมากยอดเยี่ยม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  นี่แมงกับตอมเลยเหมาะเลยนี่